เอาละเว้ยผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพท่านมาดูเที่ยวนี่เขาบอกว่าร่องน้ำแดงในนามของพาคีคองสมุทรจากจังหวัดสระบุรีเขาบอกว่าใส่เรือกับเรือดีน้ำไกรทองแสงเจริญชัยไกรทองแสงเจริญชัยบอกว่าจัดอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินเปิดผายแรงไล่บทไล่อัดไล่ฟันไล่กี้ฝุ่นตลบกบลำน้ำโขงมาแล้วเว้ยมาแล้วดูสิว่าเที่ยวนี้ว่ายังไงภาคีของสมุทรสระบุรีเปิดผายแรง100เมตรแรก100เมตรแรกดูดีกว่าเล็กน้อยถึงปานกลางเอาแล้วพี่น้องไกรทองแสงเจริญชัยจะไล่กี้ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้เบรุนะเป็นแชมป์เมื่อแชมป์เมื่อ 14 กันยาที่ผ่านมาสำหรับไก่ทองกันในนี้อยู่ร่องน้ำมันกันได้ตัวได้ตัวได้ชั้นในเชิงเริ่มตีกันเชียงนี้ออกมาก่อนใส่เกณฑ์หนึ่งนี้ก็สองประคองสามตามไปสี่นี้ออกมาเรื่อยๆว่ายังไงภาคีของสมุทรน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์จากหน้าสนามแห่งนี้จะทำอะไรไก่ทองได้หรือไม่ได้ใส่เสื้อเขียวอยู่ร่องน้ำมาที่รายการนี้รู้ตัวเป็นรองเริ่มบทเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มสีไล่บทไล่บี้ไล่ขยำกันบี้บี้กันขึ้นมาแล้วโว้
เอาระยะ150 เมตรจะได้เหือจากแข่งบริมสายยังตีแห้งแสงหนีออกมาจะหนีบ่หลายเพราะบ้านใดในน้ำของเหือไก่ทองตอนนี้ภาคีสองของสมุนยังจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมามาบังกันว่าไผ่จะเข้าเส้นสายคนกัน
ย
เอาละครับดูสิว่าระยะ50 เมตรสุดท้ายต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างปีกีกันมากันบนใครอยู่กันไปด้วยว่าภาคีของสมุนล่องน้ำแดงล่องน้ำน้ำมันไก่ดองไก่ดองจะแซงไก่ดอง
ภาคี จะแซง
ไก่ดอง
จะแซง
ไก่ดอง
จะแซงจะแซง
ไก่ดอง ไก่ดอง
จะแซง
เข้า
เส
เป็น
้นชัย
ใช่
เงียบห้อยหงเหียนไก่ทองแสงเจริญไซเจ้า
ครับก็เสร็จลงไปครับคู่ที่ 3 ตามตารางการแข่งขัน นะครับรอผลการตัดสินสักครู่ ครับเที่ยวที่ 3 ครับ ผลการตัดสินล่องน้ำแดงภาคีคลองสมุทรครับล่องน้ำน้ำเงินไกรทองแสงเจริญชัยกรรมการขออนุญาตตัดสินในเรือล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินครับไกรทองแสงเจริญชัยเป็นเรือชนะครับไกรทองแสงเจริญชัยสปป.ลาวเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
ครับ